เริ่ม 19 มกราคมนี้แล้วนะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาได้เปลี่ยนสถานีต้นทางปลายทาง รถไฟทางไกล สายเหนือ ใต้อีสาน ขบวนรถด่วนพิเศษ รถด่วนรถเร็ว 52 ขบวนเนี่ยมาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ โดยจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารเนี่ยก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 19 มกราคม 66 เป็นต้นไป มีช่องจำหน่ายตั๋วให้บริการกว่า 18 ช่อง รองรับการบริการให้กับผู้โดยสารอย่างทั่วถึงนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังให้สิทธิผู้โดยสารที่ใช้ตั๋วขบวนรถด่วนพิเศษ รถด่วน รถเร็ว รถธรรมดา และตั๋วเดือน สามารถใช้ตั๋วดังกล่าวเนี่ยเข้าใช้บริการขึ้นลงรถไฟฟ้า ชานเมือง สายสีแดงได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม ภายในระยะเวลา 1 ปีนะครับ ทั้งนี้นะครับผู้โดยสารที่ใช้บริการขบวนรถชานเมือง สามารถใช้ตั๋วเดือนเนี่ยเข้าใช้บริการรถไฟฟ้าชานเมือง สายสีแดงโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าไม่มีการจำหน่ายตั๋วรถไฟทางไกล ที่สถานีจตุจักร วัดเสมียนนารี บางเขน ทุ่งสองห้อง หลักสี่ การเคหะ และหลัก 6 นะครับ คุณผู้ชมสามารถสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดได้ที่หมายเลข 1690 นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ 19 มกราคมนี้เป็นต้นไปนะครับเขาเปลี่ยนสถานีต้นทางปลายทาง รถไฟทางไกลสายเหนือ ใต้อีสาน ขบวนรถด่วนพิเศษ รถด่วน รถเร็ว 52 ขบวน มาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แล้วก็มีช่องทางจำหน่ายตั๋วกว่า 18 ช่องทางนะครับ